จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาไปกินอีกหนึ่งร้านนะคะ เป็นร้านที่อยู่ในแถบ Monastiraki เนาะ อันนี้คือ
ใช่
Monastiraki นะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือสถานีรถไฟ เราจะพาไปกินราเมนร้านหนึ่งนะคะ
ตามอารมณ์
ที่อยู่แถบ Monastiraki นะคะ ชื่อว่าร้าน
โซโซโซ
สามโซนะคะ
โซโซ
ไปดูกัน ใจกลางตรงโมนาซิรากินะคะ จะเห็นร้านมูซากัสนะคะ เป็นร้านขายของเด็กเล่น เดินไปข้างๆซอยนี้นะคะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตำรวจหล่อจริงๆนะคะ กรีกเนี่ยตำรวจจะหล่อหล่อทางเดินทางเท้าเขาก็กั้นเป็นร้านอาหารหมดเลยเนาะ แล้วให้คนมาเดินเบียดข้างถนนเนี่ยนะ นี่ไงคะ นี่คือซอยเดินเข้ามาเจอซอยแรกนี้เลย เป็นซอยร้านขายของเก่า ร้านซอยนี้นะคะ ก็จะเป็น ตึกที่ มีศิลปะ
มากมาย
มากมายเลยเธอร้านของเก่านะคะ พวกนี้จะเป็นร้านขายของเก่า ขายของมือสองนะคะ มีเยอะแยะมากมาย นี่จักรยานเก่า เครื่องปั๊มน้ำมันเก่า ใครชอบของเก่านะคะ ให้มาเดินซอยนี้ ตู้เก่าเตียงเก่า ภาพเก่า มีหมดนะคะ นี่ก็เหรียญเก่าหนังสือเก่าแผ่นเสียงเก่า มีหมดมีหมด นี่ขายอะไรกาแฟเก่าเอ้ยกาแฟไม่เก่าดิ หรือของเด็กเล่นเก่า
กาแฟเก่า
ของเด็กเล่นเก่า น่ารักน่ารัก ของเด็กเล่นเก่าๆ นะคะเดินเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอร้านราเมนนะคะ ชื่อร้านโซโซ ตรงนี้นะคะวันนี้เราจะไปลองชิมร้านโซโซกันเนาะ ร้านจะเป็นแบบนั่งด้านนอกนะคะโต๊ะ เอาอะไรก็ได้
เมื่อครั้งนั้นเรากินอะไรนะกินไม่ชอบไอ้กินมาที่สั่ง
กิมะเวอร์มันดูไงไม่รู้เดี๋ยวหาแว่นก่อน แป๊บหนึ่งเอาล่ะเอาไก่กับหมูสองอันเนี้ย
Oh, how I remember you. How are you? Good.
I'm fine.
Good. Do you want to sit at that table which is closer to the shop, or you want to?
Okay.
Yeah? Up to you, huh?
โอเค
You tell me.
It's okay. Well, I think this is can see.
Okay, see.
Yeah, so you can see.
Yes.
Ah, okay. And that way you can see the shop.
I see.
We make this again.
Okay, this is better.
So how are you? Good?
Good, I'm good.
I saw the video last time. It was very good, huh? But this one's very nice as well.
And the last chicken, right?
You want the chicken? I'll give you the chicken.
Show you chicken feet. What is that?
Yeah.
What chicken?
Chicken, chicken.
Ah.
Show you chicken.
Filetto.
Όχι, κομματάκια από μπούτι.
Booty.
Μπούτι, ναι. Είναι μαλακό.
อ่า
Θέλεις αυτό;
ไปชี้
Ναι.
เขาจำได้เลย ครั้งก่อนเรามาฝนตก เขาบอกครั้งนี้เธอมาฝนก็จะตกอีกแล้ว
บรรยากาศนั่งริมท่าเขาเรียกอะไรอะ street food แบบ street food เลยนะคะ ก็จะเห็นร้านหนังสือร้านขายของเก่า แล้วก็คนเดินผ่านไปผ่านมาช้อปปิ้งท่องเที่ยวช้อปปิ้งอยู่แถวๆนี้นะคะ นั่งข้างทางจริงๆ
ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะพี่ใจ
มา ร้านนี้ที่ไรไม่เคยผิดหวังเลยนะ ทั้งถั่วลันเตาฟรีแล้วก็
สาเก
สาเกฟรี ร้านโซโซนี่เจ้าของไม่ใช่คนกรีก
ไม่ใช่คนกรีกคนอะไรนะคนแคนาดาเหรอพี่ใจคนออสเตรีย
ออสเตรีย
ออสเตรียใช่ไหม
เรามากินร้านนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ คือเราก็ ประทับใจที่เรื่องอาหารของเขา แล้วก็นอกจากอาหารแล้วอ่ะ อัธยาศัยเจ้าของร้านดีมาก
ใช่
เขาเพิ่งมาเปิด
ยังไม่นาน
ไม่นานไม่ถึง
ก่อนโควิด
ตอนโควิด แล้วมาติดโควิด เศรษฐกิจเขาก็ โดนปิดโดนอะไรเขาก็แย่เนาะแล้วเขาเพิ่งเปิดธุรกิจแล้วทีนี้ ครั้งแรกที่เรามาทานร้านอาหารร้านเขาอะเราก็มาขอเขาถ่ายวิดีโอเนาะ
อืม
เขาก็ยินดีอย่างมากๆเลยเขาดีอกดีใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะช่วยโปรโมทร้านให้เขาไปด้วยอะเนาะ
อาหารญี่ปุ่นที่นี่ก็มีเยอะนะพี่ใจแต่ร้านแบบอย่างเงี้ยแบบถนนแบบ street อย่างเงี้ยแบบ
แบบ feel ข้างทางอะ มันเนาะหาน้อยมาก
เพราะส่วนมากมันจะเป็นแบบร้าน ดีๆร้านหรู
ใช่อันนี้ราคาเขาก็เป็นมิตรธรรมดานั่งกินข้างทาง
ๆอืม
ไม่ได้แพงมากชามหนึ่งก็7-8 ยูโร
9 ยูโร9 ยูโร 10 ยูโรอ่า
ก็ อิ่มอ่ะคุ้ม
อืมจานใหญ่มาก
ถ้าใครมาเที่ยว Monastiraki นะคะก็สามารถแวะเข้ามาได้นะคะเดินเข้ามา ในตรงที่ขายของเขาเรียกอะไรตลาดไอ้กอง
สปายาจิดิกะ ร้านขายของเก่า
ที่ขายของเก่า เนี่ยตรงฝั่งตรงข้ามนี่เป็นร้านขายหนังสือเก่านะคะตามที่เราเดินพามาเนี่ยง่ายๆเองค่ะมาแวะอุดหนุนมาแวะชิมให้เขาหน่อยนะคะว่า ช่วงนี้ค้าขายก็ไม่ค่อยดีเนาะ เขาอยู่ในซอยด้วยนะแต่เย็นๆ
อืม
จะมีลูกค้าที่รู้จักพอรู้จักเขาอ่ะมีอยู่
มีคนกรีกมากินเยอะ
มีคนกินเป็นเพราะว่าโต๊ะเขาตั้งได้ไม่เยอะในตอนเช้าในตอนกลางวันแต่ ถ้าเป็นตอนเย็นหน่อยอ่ะร้านแถวนี้ปิดหมดแล้วอ่ะโต๊ะเขาก็จะเต็มหมดเลยนะคะ
ของเจ้า
แล้วมันได้บรรยากาศมันได้บรรยากาศแบบ street food อ่ะ
นั่งกินข้างทางอ่ะ
มาลองชิมมาลองเปลี่ยนบรรยากาศดูกันนะคะชื่อร้าน SO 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 มี3 โซนะ
โซโซ
มาแล้วอย่าลืมสั่งโอ้มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
Yeah,
Shoyu chicken เดี๋ยวเอาโชยุ chicken ใช่ไหม Thank you thank you
This my daughter.
Ευχαριστούμε.
Είμαστε που σε βγάλανε.
Αυτό είναι αυτόเขาเรียกอะไรนะพี่ใจ chicken ไก่แล้วกันนะ ไก่แล้วกันเดี๋ยวไปดูในเมนูเอาเขาเรียกอะไรชุดเต็มมันนี่คือไก่ไก่ไก่ มีไข่ด้วย
ของพี่ชัยเป็นหมูชาชูนะคะหมูชาชู
ใช่เราพริกไหม
เห็นไหมว่า ต่างชาติอ่ะ เขาก็พูดภาษากรีกกันป้อเลย
ใช่
เขามาอยู่ทำธุรกิจกรีกใช่ไหมเขาก็ต้องหัดภาษากรีกเนาะ
ใช่ ใช่ อยู่บ้านเขา ต้องอะไรนะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหรอ่ะ
อยู่บ้านท่าน <laughs> เลี้ยงวัวเลี้ยงควายลูกท่านเล่นมึงสุภาษิตประเทศไหน
อ๋อ <laughs> เขาเรียกอะไรนะอยู่บ้านจะอยู่บ้าน
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้คนละมันคนละประเด็นกันกับสุภาษิตอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นงัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นมันไม่เกี่ยว
อ๋อ อ๋อเอาเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ไม่เกี่ยวไง
โอเค
อันนั้นคืออยู่บ้านเขาต้องมีประโยชน์ต้องใช้ประโยชน์อันนี้คือเราเหมือนต้องฝึกภาษา น่าทานมากน่าทานมาก
อร่อย
น้ำซุปเขาเป็นน้ำซุปมิโซะนะคะ ใครชอบเผ็ดสามารถขอพริกเขาได้นะคะเป็นพริกน้ำมันพริกของทั้งหมดแต่พี่โอเคแล้วอะ แต่ต้องรีบทานนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะอืด
เส้น
อันนี้คืออู อะไรวะไม่ใช่อูโซสาเกเนาะ
สาเก
ใช่พี่ใจกินสาเกครั้งแรก
โอ้เส้นน่ากินมากอ่ะ เส้นเหมือนเส้นบะหมี่บ้านเราเลยเนาะ
ใช่
อ่า ไม่ได้เอาเนี่ยเอานี่ไปเก็บกิน สาหร่ายทะเล เส้นมันเหมือนเส้นบะหมี่บ้านเราเลย
เส้นเหมือนนี่เส้นหมี่ซั่วนี่แหละ
อืม
ก็มันก็ราเมนอ่ะก็ราเมนก็คือเส้นหมี่เหมือนบ้านเราอะแหละ
อันนี้เห็ดหูหนูเหรอ
น่าจะใช่แล้วก็มี หน่อไม้
นี่หน่อไม้ หน่อไม้ชุดนะ
อืม
ไข่ เดี๋ยวชอบอันนี้มากอ่ะ มันเป็นคืออะไรมันคือปูอัดเหรอพี่ใจ ฮะ
ไม่รู้ ไม่รู้มันคืออะไร
อืมปู มันเป็นรูปยิ้ม
เขาทำไข่ยางมะตูมเลยได้มะตูมจริงๆนะ ไข่
ใช่อ่ะ ไม่รู้เห็นไหมนะเห็นหรือเปล่าเห็นเนาะ
กูไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์เพลงกรีกหรือเพลงฝรั่ง ไข่
ฝั่งนี้ก็เป็นอังกฤษฝั่งนี้ก็เป็นกรีก
นี่คือหมูชาชู นุ่ม ซอสพริกเหรอ
ก็พริกได้
เป็นซอสน้ำมันเฉยๆว่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
นิดนึงก็ได้อ่ะว่าค่ะ
มันไม่เผ็ดหรอกแต่ใส่ไปก็พอคุ้มจมูกก่อน
แค่เอาได้กลิ่นนะ
เหมือนน้ำมันพริกเผาอะ
อืม
มีแต่น้ำมัน กินไปด้วย ได้ความรู้ไปด้วยนะเว้ย
อืม
กินอยู่ข้างร้านหนังสือ ซึมซับมามั่งอะ
อร่อย จานใหญ่มากกินครึ่งจานก็อิ่มอย่างนั้นอ่ะ
กินเลยกินเลยค่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะ
อร่อยอร่อย
เราเป็นตัวเงินตัวทองนะเว้ย
อืม
เรามาแขกมาเยอะ
จริง
คุณใจสังเกตเราเป็นตัวเงินตัวทอง เมื่อกี้ยังไม่เป็นแขกเลย
จริง
เปิดข้างๆเนี่ย
เปิดอะไร
เดี๋ยวเนื้อมันตก
โอ้มาแข่งเขาอะนะอย่างนี้เราต้องเอาสปริงโรลแล้วก็แล้วมาขายผัดกะเพราต้องขายข้าวนี่เขาขายเส้นแล้วขายข้าว ข้าวแกงอย่างเงี้ย
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะอร่อยค่ะ ยังไงเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศกรีซนะคะ ถ้าอยากมาชิมก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ร้านโซ
โซโซโซ
โซโซ ร้านสามโซนะคะที่วิจัยเรียก
อาหารญี่ปุ่นบะหมี่ญี่ปุ่นเหรอเขาเรียกอะไรราเมน
ราเมน
ราเมน
ร้านราเมนญี่ปุ่นที่อยู่แถว Monastiraki นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับวันนี้พี่ใจแล้วก็เก๋ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีร้านเด็ดร้านดัง ร้านซอก ร้านซอย ร้านตรงไหนมาให้ชิมอีกแล้วก็ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ ยังไงวันนี้สวัสดีค่ะ เดียว อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ SO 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 Ramen Monastiraki หาไม่ยากเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยโนมานู 7 เอเธน 10555